จังหวัดหนองคายจัดพิธีลงนามถวายพระพร จังหวัดหนองคายจัดพิธีลงนามถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2564 เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 2 เมษายน 2564 ณ ห้องกลุ่มพิธีการชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดหนองคาย นายประเสริฐ ลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2564 พิธีลงนามถวายพระพร เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่จัดขึ้นครั้งนี้ เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวง ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเฉพาะในงานด้านศิลปะวัฒนธรรมของชาติตลอดมา อีกทั้งรณรงค์ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญ และเห็นคุณค่ามรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นและของชาติ คณะรัฐมนตรีจึงได้ประกาศให้วันที่ 2 เมษายนของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเป็นวันอนุรักษ์มรดกไทยอีกด้วย ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน